สวัสดีครับ ผม Chakkree ตยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสืบเนื่องมานะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วผมได้ลงคลิปเรื่อง xlFrame นะครับ ที่ว่าติดตั้งแล้ว โมดูลมันเป็นบั๊กนิดนึงนะครับ ก็คือแทนที่จะ Import ไปเข้า Class นะครับ ก็ไปเข้าที่ตัวโมดูลแทนนะครับ ก็ย้ายเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้เวลารันนะครับ ปรากฏว่าด้วยความที่ไม่ได้ติดตามนานนะครับ ตอนนี้ได้มีการปรับปรุงโมดูลนิดนึงก็คือคำสั่งเดิมนะครับ ในคลิปเก่านะครับ อันนี้ในคลิปเก่าที่ผมแนะนำไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับคำสั่งที่อยู่ในคำอธิบายตัวนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจาก JWalk แปดสิบสอง ที่เป็นคนเขียน ตัว xlFrame เนี่ยครับที่เขียน VBA เนี่ยเขาได้ปรับปรุงโค้ดภายในแล้ว ดังนั้นไอตัวคู่มือเขาก็ไม่มีฮะ งั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะเอาโค้ดตัวเก่าที่เป็น Simple Beam ตัวนี้นะครับ มาทำการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ มาศึกษาดูว่า เอ๊ะ เราต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้ดูกันนะครับ นั้นนะครับ ไอตัวนี้ผมก็เลยจะเรียกว่าเป็น xlFrame ที่รันในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วกันนะครับ อ่าสำหรับ xlFrame ตัวนี้จะเป็น เป็นคำสั่งที่ใช้วิเคราะห์คานนะครับ วิเคราะห์คานได้ จริงๆ วิเคราะห์ทัดได้นะครับ แต่ว่าผมยังแกะไม่ออกฮะ มันจะเน้นวิเคราะห์เป็น ทู ดี ก็คือจะเน้นเป็นโหมด ทู ดี ไว้ก่อนนะครับเราก็เลยนำมาใช้ในการวิเคราะห์คานนะครับ ด้วย Excel ได้ อันนี้เราก็ต้องไปดาวน์โหลดคำสั่งมาจาก GitHub นะครับ JWalk เขาจะเขียนไว้ที่ตัว GitHub นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดลงมานะครับ จะเป็น zip ไฟล์แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวพาติดตั้ง อันนั้นติดตั้งในคลิปที่แล้วแก้บั๊กก็ดูในคลิปก่อน ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะติดเร็วๆนะครับ อันนี้ต่อมานะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาในการเรียนรู้โค้ดตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปกดแล้วก็ดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์มาเขาอัปเดตไปเมื่อประมาณ แปด เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวภายในนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าใน class module ตัวนี้เขาจะแก้ไขตัว ไอตัว load combo ฮะหรือ load combination นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่ามันปรับปรุงตรงนี้เพิ่มเติม ผมว่าตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือสามารถเอาโหลดมารวมชุดหลาย ๆ ชุดได้นะครับเอาละเดี๋ยวค่อยพาไปละกัน อันนี้ก็คือพาดูเพจก่อน ต่อมานะครับ ตัวอย่างวิเคราะห์ที่ผมจะยกใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง Simple Beam กับตัวเดิมกับคลิปที่แล้วครับ แต่เจ้าตัวคลิปที่แล้วนี้มันจะเป็นตัวโหลดก็คือรวมกันไปเลย พัน แต่ตัวนี้ผมจะแยกเป็น dead กับ live นะครับตัวที่แล้วเนี่ยผมใช้ พัน ใช่ไหมครับ พัน ก็คือรวมกันเลยครับ แต่โหลดนี้ผมจะแยกเป็น dead กับ live นะครับ ต่อมานะครับอพอแยก dead กับ live เสร็จเดี๋ยวคานตัวนี้มีคุณสมบัติก็คือยาว ห้า เมตร แล้วก็รับน้ำหนักบรรทุกแบบ dead load W dead แบบ uniform load นะครับ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อเมตร แล้วก็รับ live load นะครับ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อเมตร ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ทั่วๆไปของโจทย์สลับออกแบบคานนั่นเองครับ ออกแบบคานด้วยโหมดไอตัว Strength Method Design นะครับ ต่อมาถ้าเราทำการวิเคราะห์โมเมนต์ก็คาดการณ์ว่า Simple Beam เนี่ย max moment มันจะเท่ากับ ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนแปด ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเราทดลองแทนค่าลงไปดู อันนี้เดี๋ยวผมจะจำลองโหมดนะครับ มันจะเป็นโหมดแบบไอตัว working ก่อนนะครับ ถ้าเป็นโหมด working stress design เดี๋ยวผมจะใช้ factor ก็คือเป็น dead บวก live นะครับ ผมจะยังไม่คูณ factor ก็คือ dead บวก live เป็น หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน แทนลงไปนะครับ แต่เดี๋ยวใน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 ช่วง run นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองแปลงไอตัว factor เนี่ยให้ใช้ด้วย แต่ผมไม่ได้เตรียมสไลด์ไว้นะครับ เดี๋ยวจิ้มสดแล้วกันฮะ เดี๋ยวผมจะลองเป็น หนึ่งจุดเจ็ด dead บวก สองจุดศูนย์ live ซึ่งอันนี้นะครับไอเจ้าตัว xlFrame ใหม่เนี่ย มันก็แค่ปรับค่า factor ก็สามารถ run ได้เลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มทดลองกันนะครับ ตามแนวทางการเรียนการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานวิศวกรรมโยธากันเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ผมก็จะพาไปดูที่เจ้าตัวเว็บไซต์ก่อนนะครับ ถ้าเราดูเว็บไซต์ก็คือ search ในอินเทอร์เน็ตว่า xlFrame VBA พอเรากด search ปุ๊บก็จะเจอตัว GitHub คำว่า jwalk แปด สอง slash xlFrame ตรงนี้แหละครับที่เราจะเข้าไปดาวน์โหลดตัว source code นะครับ เวลาดาวน์โหลด source code ก็กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลด zip ไฟล์พอกดปั๊บ มันก็จะดาวน์โหลด zip ไฟล์มาให้เรานะครับ อันนี้คุณต้องปลดบล็อกอัพไปบล็อก pop-up เนี่ยต้องปลดทิ้งนะครับ ก็คือบางคนติดไอตัวป้องกันไวรัสก็บล็อกไว้นะครับงั้นก็ต้องไปปลดนิดนึงอ่า อันนี้พอดีผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมก็ยกเลิกไป ผมก็คงจะไม่โหลดนะครับ ผมโหลดมาแล้ว นี่ผมจะพาเข้าไปดูก็คือ แปด เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีการปรับปรุงขึ้นมาใน class module เราเข้าไปดูใน class module ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่มันถูกปรับปรุงไปวันที่ แปด ก็จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือตัว Easy Array กับอีกตัวหนึ่งก็คืออตัว Load Combo Load Combo นี้ก็คือน่าจะย่อมาจากคำว่า Load Combination นะครับ ก็คือรวมโหลดได้หลายตัวนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มามาใหม่นะครับ เอาละครับพอได้ตรงนี้มาเสร็จนะครับ ในตัวคลิปเดิมของเราเนี่ย ถ้าไปดูที่ตัวช่อง YouTube นะครับ ถ้า search คำว่า xlFrame ก็จะเห็นมีตัวเก่านะครับ ใน xlFrame ตัวนี้มันจะมี source code อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ ผมก็ทำการ Copy มาไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผมก็ทำการ Copy มาเก็บไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเอา source code ตัวนี้นะครับ ไป modify เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ทีนี้ถ้าเรากลับมาเริ่มก็คือดูที่เจ้าตัว Excel นะครับ ทีนี้เวลาเราเริ่ม Excel เนี่ย ปกติจะไม่มีตัวโหมด Developer นักศึกษาจะต้องเปิดไอตัวเมนู Developer ก่อนด้วยการจ่อที่บริเวณ Ribbon เมนูนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เรียกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกเมนูชื่อว่า Custom ใหม่นะครับ Ribbon ก็คือทำการปรับใหม่ ทีนี้พอไล่ลงมาดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัว Developer ไม่ได้ติ๊กไว้ ติ๊กปั๊บนะฮะ แล้วก็ตอบโอเค เมนูก็จะปรากฏขึ้นมา พอปรากฏเมนู Developer คลิกปั๊บ แล้วก็มาเลือกตรงปุ่มที่ชื่อว่า Visual Basic นะครับ อันนี้ทำให้ดูในคลิปที่แล้วงั้นผมจะรวดเร็วเลยนะครับ ก็เริ่ม Import เข้ามาครับคราวนี้ผมก็ทำการแตกไอ้เจ้าตัวไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือผมดาวน์โหลดเจ้าตัว xlFrame มาละ แล้ว xlFrame Master ตัวนี้ผมก็แตก zip มาไว้ใน XL Master นะครับ ในนี้ก็จะมีโมดูลกับ Class Module นะครับ เดี๋ยวเราทำการ Copy แล้วก็ import เข้ามากันนะครับ กดปุ่มแล้วก็ import ไฟล์เข้ามา อ่าแล้วก็เลือกนะครับ อันนี้เลือก class module ก็ทำการโหลดมาเรื่อยๆ ต่อมาก็ทำการกด Ctrl M อ่ารวดเร็วเลยนะครับ Ctrl M โหลดเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเห็นว่าตัว load combo เนี่ยมันจะเพี้ยนไปนะครับ ผมก็จะโหลดเข้ามา โหลดเข้ามาให้หมดเลยนะฮะ โหลดเข้ามาให้หมดเลยนะครับ เอาละครับอันนี้พอโหลดเข้ามาเสร็จ อันนี้ต่อไปก็ทำการโหลดอีกเจ้าตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยว cancel ก่อน นี้จะเห็นไว้ว่า class module ตัวนี้นะครับ ปกติแล้ว load combo เนี่ยควรจะอยู่ในคลาสนะครับ ตัวนี้ผมจะไปย้ายนะครับ ย้ายเลยนะครับ ก็ new ตั้งต้อง rename มันเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อไม่ได้ แล้วตัวนี้ผมก็ copy มา มาจ่อที่ตัว class module แล้วก็ new เลยฮะ insert ไอตัว class module insert class module ปั๊บชื่อ class หนึ่ง ชื่อ class หนึ่ง ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็น class เอ่อ load combo อ่าแล้วก็ย้ายนะครับ เดี๋ยวมันคลิก Ctrl A นี่แหละ มันติดบักอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นิดนึงในตัวไฟล์ เราก็เลยโมด้วยมือนะครับ Ctrl V แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ลบสามบรรทัดนี้ทิ้งนะครับ ที่มันโหลดเข้ามาแล้วไม่สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นตัว load combo ตัวนี้ก็ไม่เอาฮะ ก็คือ remove ทิ้งไปเลยนะครับ มันก็ถามว่าจะ export ก่อนไหมไม่ต้องฮะ ช่างมัน เพราะว่าเรามีแล้ว อ่า เรียบร้อยฮะ class module โหลดมาครบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาดูนะครับใน class module ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วฮะ ต่อไปก็ไปโหลดเจ้าตัวโมดูลนะครับ เอาละ Ctrl M เลย แล้วก็โหลดย้ายมาอยู่ที่โมดูลนะครับ มีกี่ตัวก็โหลดมาให้หมดเลย Array Tool Ctrl M ไอตัว Finite Element อ่า ต่อมา Matrix Main โหลดปุ๊บ แล้วก็ Static Condensate แล้วก็ Test Routine เรียบร้อยครับ โมดูลเข้ามา ห้า โมดูล ทีนี้เวลาเราเข้ามา ห้า โมดูลแล้วจะเห็นได้ว่าถ้าเราทำการรันนะครับ กลับมาดูที่เจ้าตัว Excel จะเห็นว่าตัวนี้จะเป็น book เปล่าๆ ถ้าเรากลับมาที่เจ้าตัวเอ่อ test routine แล้วก็มารันที่ตัว sub routine ชื่อว่า finite element problem สาม underscore ยี่สิบเจ็ด พอรันไปปั๊บนะครับ ก็เห็นว่าตัวนี้นิ่งก็คือไม่ error นะครับ พอไม่ error กลับมาดูที่ Excel เราก็เห็นว่ามันจะเขียนในเจ้าตัวข้อมูลลงไปครับ เอาละพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มรันเจ้าตัว Simple Beam กันนะ เมื่อกี้นี้จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยทำการ Copy Code Simple Beam มาแล้ว วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์คานด้วย xlFrame กันนะครับเอาละกลับมาดูกันต่อ กลับมาที่เจ้าตัว Visual Basic นะครับ แล้วเราก็มาใส่โมดูล อันนี้โมดูลจะเป็นของเราเอง insert นะครับ แล้วก็โมดูล โมดูลตัวนี้เป็นโมดูลหนึ่งโมดูลหนึ่งก็เป็นของเราเอง อันนี้ก็คือ test อ่าก็ตั้งชื่อสักอันนึงนะครับ test YouTube อ่านี่เป็นตัวสมมติสมมติแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็ Ctrl V วาง source code เก่ามานะครับ เอาละครับ พอวาง source code เก่ามา เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าพอผมทำการรันนะครับ error เลยครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้กันเพียบเลยนะครับ ทีนี้ตรงจุดนี้ผมก็ทำการศึกษาข้อมูลแล้วก็จะเห็นได้ว่าจุดที่มันเปลี่ยนแปลงคำสั่งนะครับ ในตัว routine ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการ add เข้าไปแล้วมันต้องตั้งชื่อ load ด้วยครับว่า load ที่เรา add ไปอยู่ในกลุ่มไหนนะครับดังนั้นตัวนี้ก็คือมันถามว่ารันได้ไหมมัน add member distribution load แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตั้งชื่อฮะชื่อมัน auto เป็นเคสหนึ่งผมก็เปลี่ยนใหม่ชื่อว่าเป็นเจ้าตัว dead load แล้วกันฮะ ดี แอล dead load นะครับทีนี้เราต้องการแค่ ห้ ห้าร้อย เราก็ใส่แค่ ห้าร้อย กับ ห้าร้อย นะครับอ่าตั้งชื่อเป็น dead load ทีนี้ผมก็ copy ใหม่ทีนึงฮะ ก็คือเป็นการสั่งให้เจ้าตัว xlFrame เราเนี่ย add อีก ห้าร้อย แต่ตัวตัวนี้ชื่อ live load ฮะ ผมจะแยก สอง ตัวก็คือ W dead W live กรอกเรียบร้อยละ ถ้ากลับไปดูตัวในหน้าตาเราเนี่ยครับ ผมเริ่ม assign ข้อมูลเข้าไปแล้วฮะ ทีนี้ผมจะจับบวกกันนะครับ ก็คือต้องเป็น combination นะ อันนี้คำสั่งในเนี้ยไม่มีครับ เพราะมันมาใหม่ มาใหม่ก็ต้องไป copy มาจาก test routine นะ test routine มันจะ call ตัวนี้ฮะ ก็คือ add load combo ก็คือจะทำการรวมโหลดฮะ งั้นเราก็ต้องรวมโหลดนิดนึงฮะ แต่ของเราชื่อ my frame ต้องเปลี่ยนจาก my model ของเขาเป็น my frame แต่นี้ผมจะไม่ตั้งชื่อเป็น combo หนึ่งนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น sum load แล้วกันนะ ก็คือเป็นโหลดรวมนะครับ ซึ่งโหลดรวมตัวนี้มันก็จะประกาศว่าต้องใช้ array คือให้ใส่ตัวชื่อ load case load case เรามี สอง ตัวก็คือ dead load แล้วก็ใส่เป็น comma live load นะครับ ใส่เข้าไป สอง ตัว ส่วน array ตัวที่ สอง ถัดมานะครับ จะเป็น array ของค่า factor นะครับ ค่า factor ทีนี้ผมก็ใส่เป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็แปลว่า dead บวก live เฉยๆ พูดง่ายๆว่าโหลดตัวนี้ก็จะเป็น sum load แบบ service อ่ะตั้งชื่อใหม่ดีกว่า ผมขอตั้งชื่อว่าตัวนี้เป็น service นะครับ พอตั้งชื่อเป็น service มันก็จะสามารถทำการรันพอรันดูนะครับ จะเห็นว่าอาติด bug นิดนึงอ่าเวลา get moment นะครับ ต้องบอกด้วยว่าเอามาจากโหลดตัวไหน นี่เรา combo load เข้าไปแล้วนะครับ มันก็ตั้งชื่อ combo name combo name ของโหลดนะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่า service ผมก็เอาตัว load service เข้ามา แล้วก็ทำการใส่เข้ามาว่าเป็น load service ดังนั้นเดี๋ยว get shear force ตัวนี้เวลาทำการรัน มันก็จะติดอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ debug มาก็ติดก็ Ctrl V ใส่เจ้าตัว comma service เข้าไปฮะ คือขอ shear diagram ของ service อันนี้ก็ comma แล้วก็ใส่เจ้าตัว service เข้ามานะครับ ใส่เสร็จก็รันปุ๊บ อ่า เรียบร้อย debug อีกนิดนึง อ่า ติดอีกนิดนึง ติดอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยซิเออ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 เอ่อ get diagram shear diagram service my frame เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว stop ก่อน ลองรันอีกทีสิ อ๋อ มัน มัน มันรัน เมื่อกี้ผมไปรัน debug มันเลยประกาศข้ามฮะ ขออภัยต้อง stop แล้วรันใหม่นะครับ พอ stop แล้วรันใหม่ตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือเข้ามาในโหมด Service เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเข้ามาในโหมด Service ผมจะขอกลับมาดูตัว Excel นะครับ เห็นไหมครับพอตเรียบร้อยแล้วครับ แต่คราวนี้ผมขอเอเจ้าตัว reaction reaction ไม่ error ครับ แต่ว่ามันเรียกผิดฮะ มันไปเรียกไอตัว reaction จากไอเจ้าตัวของ combo ฮะ งั้นผมก็คือต้องเรียก reaction จาก service นะครับ ก็คือต้องไปเอาโหลดของ service มาจัดการ ไม่งั้นโหลดก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะ combo มันเป็นโหลดโหลดเลยนะโหลดเปล่าฮะ โหลดเปล่าเอาละ ก็ต้องไปตั้งชื่อ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพอมันมี combo name เวลา get อะไรเนี่ย ก็ต้อง get แล้วก็บอกชื่อ combo load ด้วยนะครับ แล้วก็สั่งรันนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราก็มาละโอเคฮะ reaction มาแล้วครับ เออเราลองดูซิ ดับเบิลยู แอล หาร สอง ใช่ไหม ถ้าเรามีไอตัว W นะครับเอ่อน้ำหนักบรรทุก uniform load เท่ากับ พัน แล้วก็มี L เท่ากับ ห้า เมตร ห้า เมตร ผมเขียน Excel เช็คนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ งั้นถ้ามันหายไปเดี๋ยวผมย้ายดีกว่า ต้องย้ายไปอีกในตัว spreadsheet หนึ่งครับ พอรันอีกทีเดี๋ยวมัน worksheet จะเคลียร์ อ่า มาเท่ากับนี้พอเราตรวจสอบนะครับ M max M max ตัวนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ฮะ ดับเบิลยู แอล W คูณด้วย L ยกกำลังสองนะครับ หาร แปด อ่ะออกมาละ ส่วนไอ้เจ้าตัว V max นะครับ shear max เท่ากับ reaction ก็บวกด้วย W uniform load คูณด้วย L หาร สอง ออกมา สองพันห้าร้อย กลับมาตรวจสอบดูฮะ อันนี้ผมก็ copy ฝากไว้ก็ copy เอามาใส่มันจะได้ไม่หายนะฮะ Ctrl V อ่าเรียบร้อยฮะงั้นจะเห็นว่ามันออกมาเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น fx นะครับ ลืมเขียนไว้ อันนี้ก็เป็น fy แล้วเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นค่าโมเมนต์นะครับของจุด support ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นศูนย์นั่นเองฮะสิบกำลังลบ อะไรนะ ยกกำลังลบ สิบสาม ก็เข้าสู่ศูนย์นั่นแหละครับสรุปแล้วก็คือเป็น reaction นะครับ ส่วน max moment ออกมาก็เท่ากับเจ้าตัว สามหนึ่งสองห้า นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว diagram shear ที่ผมทำการ get มา ดังนั้นเราก็มา plot ไอตัว shear นะครับ insert แล้วก็ plot เป็นเส้นออกมา ตรงนี้แหละครับคือปัญหาครับ shear มันกลับข้างฮะ อันนี้ก็คือ plot moment นะครับ พอ plot moment เสร็จแล้วก็ insert นะครับ insert เสร็จแล้วก็ใส่รูปเข้ามาอ่า moment ได้ครับ moment ได้แต่ว่า shear มันสลับฮะ shear ตรงนี้มันต้องดันขึ้นเป็นบวก ทีนี้มันติดอยู่นิดนึงก็คือผมเข้าใจว่าพอผมเข้าไปดูนะ อันนี้ผมผมคาดเดาเองนะครับ เขามีการปรับโมเมนต์เนี่ย for new for new sign convention ก็คือเขาปรับเจ้าตัวโมเมนต์ใหม่ พอปรับโมเมนต์ใหม่ก็คือเท่าที่ไปดูโค้ดก็คือเขาติดลบเข้าไปดื้อๆข้างหน้านะครับทีนี้ผมยังไม่ได้แกะตัวนี้ข้างใน ผมก็เลยเข้าใจว่ามันคงกลับทิศอะไรสักอย่างเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้กลับทิศหมดเลยครับ แต่คราวนี้มันไม่ใช่ max moment อย่างเดียวสิ ผมเลยว่า shear น่าจะมีปัญหา แต่ไม่เป็นไรถ้าเราทราบว่า shear เราออกมาแล้วมันมีปัญหาใช่ไหมครับ ผมก็เลยรู้แท็กติกนิดนึงก็คือผม modify นิดนึงฮะ modify เพิ่มเติมก็คือเจ้าตัวคำสั่งตัวนี้ผมรู้ว่ามันจะ error ใช่ไหมฮะ ผมติด remark ไว้ เสร็จแล้วผมก็ทำการ set ฮะ เพราะผมทราบว่ามันเป็น object ฮะ set my frame ก็คือตัวนี้ get service อันนี้ยกเลิกนะฮะ get shear diagram นะครับ ก็คือ set นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นไอ้ค่าตั้งเป็นตัวแปรค่า shear array เดี๋ยวมันจะ return เป็น array shear array เท่ากับ get เอ็ม หนึ่ง service อ่าได้แล้วครับ อันนี้ shear array เนี่ยมันจะ return ออกมาก็คืออ่าเวลาทำการ get shear diagram เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูใน finite element module นะครับ แล้วมาดูทำการอ่าดูไอตัว get อ่า shear diagram เนี่ยเฮ้ยมี get shear diagram ทูเว้ยเออเนี่ยเขายังไม่ทำคู่มือเดี๋ยวผมต้องมาดูตัวนี้ฮะนี่ผมยังไม่แน่ใจอ๋อ member name ดึงเป็น member ถ้า get shear diagram ตัวนี้ดึง get shear diagram ตัวนี้นะครับ combo name เดี๋ยวผมขอไปเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวเก่าก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูเพราะว่าคู่มือเขาไม่ได้ทำเอาไว้ อันนี้เราจะ get shear diagram เนี่ยมันจะ return กลับมาเป็นค่า get shear diagram ตัวนี้มันจะประกาศไว้เสร็จแล้วมันจะกลับมาเป็นไอ้เจ้าตัวของ easy array ฮะ get shear diagram ตัวนี้จะเป็น easy array งั้น easy array เนี่ยผมก็เห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งก็คือฟังก์ชันจัดการเกี่ยวกับตัว array นะครับ มันก็จะมีการก็คือเป็นไอตัวเขาเรียกว่า ฟังก์ชันที่ชื่อว่า multiply column by ฮะก็คือปรับคอลัมน์ได้ฮะอ่าเจอแล้วฮะ multiply column by ดังนั้น routine ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเอาเจ้าตัว shear array มาตัวนี้ฮะ Ctrl V จุดนะครับ multiply column by อันนี้ตัวนี้ต้องใส่วงเล็บนิดนึง อันนี้ต้องกลับไปดูเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศเป็น shear ดังนั้นมันจะมองไม่เห็นอ่าต้องเป็น value กับ column อ่า value กับ column กลับมาตรงนี้นะครับก็คือทำการอ่า call ถ้าใส่วงเล็บต้องเรียก call ฮะ call shear value column ด้วยคูณด้วยไอตัวลบลบหนึ่งของคอลัมน์ที่สองนะฮะคอลัมน์หนึ่งจะเป็นค่า x อ่าได้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำไอตัวนี้พุท print ฮะ print ก็ copy ตัวนี้มา พูดง่ายๆ คือกลับทิศของไอตัวคอลัมน์ที่เป็นแรงเฉือนนั่นเองครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาดูที่เจ้าตัวข้อมูลใน Excel ตัวนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นกราฟกลับข้างใช่ไหมครับ ผมก็มาทำการพอดนิดนึงฮะทำการกลับข้าง run ชัวอ้าว debug ติดนิดนึงฮะ อันนี้ติดเลยอ๋อต้อง call ฮะ ผมใส่วงเล็บ ถ้าใส่วงเล็บตัวนี้ต้องเป็นไอตัว call ฮะ ถ้าไม่อยากใส่วงเล็บก็ต้องเอาวงเล็บออกก็ไม่ต้อง call นะครับ แต่ผมชอบเรียกเป็น call เอาละครับพอ call เสร็จอ่าเรียบร้อยฮะ เรียกฟังก์ชัน เรียกฟังก์ชันของ object สัตแล้วก็ส่งไอตัว argument เข้าไป เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้หมาย shear กลับทิศเรียบร้อยครับ นั้นก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถ plot ไอตัว shear force diagram กับ bending moment diagram ได้ แต่ว่าไอเจ้าตัว xlFrame มันมีปัญหานิดนึงก็ต้องติดนิดนึง นี้ผมก็ทำการเซฟตัวไฟล์นะครับ จะมี trick นะครับ อันนี้ก็หาโครงสร้างข้อมูลก่อน เก็บไว้ใน d slash youtube demo slash excel slash xlFrame แล้วก็เซฟไว้ตรงนี้แล้วกันฮะ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็นเจ้าตัว test ศูนย์สอง แล้วกันฮะ test ศูนย์สอง แล้วก็บอกว่าเป็น Simple Beam อันนี้ไอเวลาเซฟนะครับ ให้ให้นักศึกษานะครับ เลือกเป็นอ่าเป็น Excel Macro เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม นะครับ ไม่งั้นมาโครที่เราบรรจุไว้จะหายไปหมดเลยนะครับ เวลาเปิดมาอีกทีมันจะได้มีมาโครนะครับ ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับ มาโครที่เราอยู่ใน Visual Basic ตัวนี้ที่เราพิมพ์ไว้จะหายไปหมดเลยนะครับ เอาละครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมสามารถรันได้แล้ว คราวนี้ผมจะลองทดสอบดูนะครับ ก็คืออ่ายังไม่ลองเลย อันนี้ลองสดๆเลยนะครับ ผมจะลอง call ใหม่นะครับ แล้วผมก็ทำการประกาศตัวนี้จาก Service ผมจะเปลี่ยนเป็น Ultimate นะครับ พอเปลี่ยนตัวนี้เป็น Ultimate นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการแก้นะครับว่าเจ้าตัวนี้ Live Load Dead Load เรานะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น สองจุดศูนย์ แล้วกันฮะ หนึ่งจุดเจ็ด Dead บวก สองจุดศูนย์ Live อันนี้ไอตัว Combo Load ก็อยากจะให้มันโชว์ออกมาเป็น Ultimate จริงๆ แล้วตัวนี้ต้องประกาศเป็นตัวแปรนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ประกาศเป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นก็ by hand ลูกเดียวฮะ by hand อ่ะ Ctrl V เรียบร้อยครับทำการรันฮะจั่วกลับไปดูซิว่าพอเราปรับเป็น Ultimate Mode เกิดอะไรขึ้นฮะปรับ Ultimate Mode มันจะกลายเป็นในตัว reaction เท่ากับลบเอ่อสี่นี้ฮะ นี่เราก็มาดูว่าถ้าผมปรับตัวนี้ใหม่นะครับ ก็บวก หนึ่งจุดเจ็ด คูณด้วย ห้าร้อย บวกด้วย สองจุดศูนย์ คูณด้วย ห้าร้อย นะครับ ก็คือคูณ factor ไปเลย เห็นว่าไอ้ตัวนี้โหลดออกมาเป็น พันแปดร้อย นะครับ ตาม factor ใช่ไหมครับ max moment ออกมาอ่าอยู่ที่อ้าวอ๋อเนี่ยครับ max moment ห้าเจ็ดแปดหนึ่งฮะอ่าเรียบร้อยฮะห้าเจ็ดแปดหนึ่งเดี๋ยวดู shear สิได้ยอด shear อยู่ที่ สี่พันหกร้อย ครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ สี่พันหกร้อย เห็นไหมครับว่ามันจะสามารถปรับ factor ได้ครับ xlFrame ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างสะดวกครับ ค่อนข้างสะดวกไอ้ตรงจุดนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะประยุกต์ต่อไป นั้นตอนนี้ก็ลองไปฝึก run เจ้าตัว Simple Beam กันดูก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าพอเป็น xlFrame ตัวใหม่เนี่ยมันมีความสะดวกมากขึ้นก็คือ มันจะสามารถปรับไอ้เจ้าตัว load combination ได้ก็คือป้อนธรรมดาไปเลย เดี๋ยวผมจะลองทำการเชื่อมกลับเข้าไปตัวหน้าจอ Spreadsheet ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปทดลอง run ดูก่อนแล้วกัน ส่วนเจ้าตัว source code ชุดทั้งหมดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ชื่อก่อน เปลี่ยนเป็น xlFrame V สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ พอผมเปลี่ยนเป็น xlFrame V สองศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็น Test Simple Beam แล้ว source code ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการ Copy แล้วก็เอาไปแปะนะครับ ส่วนไอตัวการ run ไอตัวโค้ดแต่ละส่วนนะครับ ผม Copy ก่อนแล้วผมจะไปอธิบายก่อนที่จะปิดคลิปตัวนี้นะครับ Ctrl V ลงไป เดี๋ยวผมจะ Copy โค้ดให้เลย ในคำอธิบายของคลิปนี้จะเห็นนะครับบรรทัดแรกตัวนี้ก็คือเป็น frame as ไอตัว finite element model แล้วเราก็ต้อง add ตัว node นะครับ add node แล้วก็ add member นะครับ แล้วก็ edit support เสร็จแล้วผมก็ปลดไอตัว end moment release ยิ่งปลดก็ได้ไม่ปลดก็ได้ เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลนะ เพราะเราปรับเป็น hinge อยู่แล้ว แล้วก็ใส่ไอตัว member distribution load ก็คือ uniform load นั่นเองครับ uniform load ตัวนี้จะเป็นตัว ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ก็คือใส่โหลดเอียงได้นะครับ ใส่เป็นรูปคางหมูได้นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่โหลดรูปสามเหลี่ยมดูนะครับ จากแผ่นพื้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป modify เป็นโหลดกลุ่มแผ่นพื้น โหลดของไอตัวกำแพง แล้วก็โหลด O weight ดูนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นกลุ่ม dead load live load แล้วก็ใช้ factor ตรงนี้คูณเข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้มันมี สอง โหมดก็คือ เดี๋ยวจะ synchronize กับเจ้าตัว Excel ให้ปรับเป็นโหมด Service กับโหมด Ultimate ดูนะครับ เดี๋ยวจะเขียนโค้ดเพิ่มอีกนิดนึงให้มันคำนวณได้ สอง โหมดเลยนะครับ เอาละครับสำหรับ source code ชุดนี้ก็ให้นักศึกษานะครับ ไปทดลองคีย์แล้วก็ฝึกใช้งานดูนะครับ ให้ทำการฝึกคำนวณเจ้าตัวตัวนี้เป็นเบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้นักศึกษาจะได้ดัดแปลงใช้ Excel ให้คำนวณได้นะครับ โดยใช้routine สำเร็จรูปที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บเพจนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ